นี่ยายถิง ฉันละหมั่นไส้ยายพลอยขึ้นทุกวันเลยนะตั้งแต่มาได้พี่ฝ่าเป็นแฟนเนี่ยขี้อวดเหลือเกิน
พี่ฝ่าเขาซื้อให้ฉันเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์อ่ะคุณคงไม่คิดจะยึดอาชีพนี้ไปตลอดชีวิตใช่ปะที่ถามเนี่ยไม่ได้จะบูลลี่อาชีพนี้นะ
<coughs> หนังสนุกมากเลยนะแก ไม่เสียดายตังค์เลยอะคุ้มเวอร์
ก็แน่แหละสิแฟนฉันไม่คนจ่ายไม่ใช่หล่อนนี่ยะ
ขอบคุณนะคะพี่ ที่พาพวกเราสองคนมาเลี้ยงหนัง
ขอบคุณมากเลยนะคะป๋าว่าแต่ว่า ป๋าสนใจจะรับเลี้ยงเด็กแซ่บๆแบบ ธันวาสักคนไหมคะ
พ่อเลยธันวาพี่ฝ่าเขาเป็นผู้ชายทางแท่งนิยมชนีไม่หลีคิดเธออย่างแกค่ะ
พวกคุณดูสนิทกันมากเลยนะครับ
ค่ะ พวกเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
แล้วพวกคุณสองคนพักอยู่แถวไหนล่ะครับ ให้ผมไปส่งไหม
ใช่ใช่กลับกับเราก็ได้นะ แฟนฉันเพิ่งออกรถคันใหม่มามีเบาะนวดไฟฟ้าด้วยนะพวกแกจะได้ไม่ต้องไปโหนรถเมล์ให้เมื่อยให้เหนื่อยร้อนๆเปล่าๆอ่ะ
ไม่เป็นไรดีกว่าพี่ ไปข้างหน้าดีกว่านะคะ เดี๋ยวพวกฉันสองคนว่าจะเดินต่อกันอีกสักหน่อย จะหาอะไรกินกันก่อน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาไว้โอกาสหน้าป๋าค่อยพาพวกเราไปเลี้ยงโอมากาเสะแล้วกันนะคะโอ้ย <laughs> หยอกหยอกค่ะขับรถกลับดีๆนะคะ
งั้นพวกเรากลับก่อนนะไว้เจอกัน
นี่ยายถิง ฉันละหมั่นไส้ยายพลอยขึ้นทุกวันเลยนะตั้งแต่มาได้พี่ฝ่าเป็นแฟนเนี่ยขี้อวดเหลือเกิน <laughs> ตอนเด็กมันมีปมหรือไงยะถึงได้เที่ยวข่มคนอื่นเขาไปทั่ว
แล้วแกจะไปถือสามันทำไมเล่า แกก็รู้ว่าพลอยมันเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ฮัลโหล จะไปไหนเหรอจ้าเพื่อนถิง
บังเอิญจังเลยนะพลอย โห นี่รถคันใหม่เหรอ สวยจัง
สวยใช่ไหมล่ะแฟนฉันเพิ่งซื้อให้อ่ะฉันบอกว่าให้ซื้อคันเล็กๆก็พอแต่นางก็บอกว่าไม่สมฐานะ เออแล้วแกล่ะไม่ขอให้แฟนแกซื้อให้สักคันเหรอ
ฉันคิดว่ามันยังไม่จำเป็นอีกอย่างเราเป็นแค่แฟนยังไม่ได้แต่งงานกันเลย
แฟนแกนี่ไม่ใจเลยอ่ะก็เข้าใจนางแหละเนาะเป็นแค่ไรเดอร์จะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อรถอ่ะเออ ว่าแต่แกจะไปไหนหรอให้ฉันไปส่งไหม
ไม่เป็นไรดีกว่าแก เดี๋ยวฉันจะแวะซื้อของเข้าบ้านก่อน
อืมถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนนะเดินกลับดีๆล่ะ
โอ๊ย จะจีบจบทำไมคะ เป็นปอบหรือไง ตกใจหมด
โหพลอย สวยจังเลยอ่ะแฟนซื้อให้เหรอ
อืมใช่พี่ฝ่าเขาซื้อให้ฉันเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์อ่ะฉันบอกนางว่าเอาแค่ดอกไม้ช่อเดียวก็พอแต่นางก็ดื้อซื้อมาให้จนได้ นางบอกว่ากลัวว่าฉันจะอายเพื่อนอ่ะ ทำอย่างกับว่าฉันเป็นคนขี้อวดไปได้อ่ะ
นี่ขนาดไม่ขี้อวดนะนี่
เออแล้วแกล่ะถิงวันวาเลนไทน์ปีนี้แกได้อะไรหรอ ดอกไม้สักช่อ พาไปกินอาหารกลางวัน ดินเนอร์สุดหรู ดูหนังสักเรื่องอะ โถโถโถเพื่อนฉันทำไมถึงน่าสงสารแบบนี้อ่ะ
โทษทีนะคะ มาสังสรรค์กับเพื่อน หรือว่ามาออกรายการคนอดผัวกันแน่คะ <laughs> เล่นใหญ่สักขนาดนี้
ถิง ฉันถามจริงๆเถอะแกไม่คิดจะหาแฟนใหม่ให้มันดูดีกว่านี้หน่อยหรอ แกก็ทั้งสวยทั้งเก่งฉันว่าน่าจะหาแฟนใหม่ดูดีกว่านี้ได้ไม่ยากนะ
นี่ แล้วแกจะไปยุ่งเรื่องส่วนตัวชาวบ้านเขาทำไมล่ะคะ
เอาฉันก็แค่เป็นห่วงเพื่อนผิดด้วยเหรอ ก็แค่อยากให้นางได้เจอผู้ชายที่ดีแบบฉันบ้างจะได้ไม่ต้องลำบากไง เอ๊ะ หรือว่าที่แกไม่กล้าเลิกกับมันอะเพราะว่าแกท้องเหรอ
มันจะมากไปเลยนะอีพลอย ผีจอบปากมาพูดแล้วไง ถ้าแกไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยก็หุบปากไปเลยนะ ชอบทำให้เสียบรรยากาศหมดเลยอีนี่เนี่ย
อ้าว คุณมาวิ่งงานแถวนี้เหรอแล้วกินอะไรหรือยังเนี่ย
อืมกินแล้วผมขอตัวไปส่งอาหารก่อนนะไปเจอกันตอนเย็น
ตายตายได้เจอตัวจริงสักทีนะฉันพลอยส่วนอีนี่ธันวาเป็นเพื่อนของถิงจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเอิร์ธนะครับ คุณไปเที่ยวกับเพื่อนต่อเถอะ ผมขอไปส่งอาหารก่อน
เดี๋ยวก่อนสิ ฉันขอถามอะไรคุณหน่อย คุณคงไม่คิดจะยึดอาชีพนี้ไปตลอดชีวิตใช่ปะ ที่ถามเนี่ยไม่ได้จะบูลลี่อาชีพนี้นะ ฉันก็แค่สงสารเพื่อนฉันอะ
มันจะมากไปแล้วนี่พลอย
เป็นไรเดอร์แล้วมันทำไมเหรอพลอย
ก็ไม่ทำไมหรอก ฉันก็แค่สมเพชแกที่ถามเพราะฉันหวังดีกับแกหรอกนะ
เก็บความหวังดีของแกกองไว้ตรงนั้นเถอะ แล้วแกจำไว้นะ ทีหลังถ้าไม่มีใครขอความคิดเห็น ก็อย่าเสอะไปแนะนำใครเขา แบบนั้นอ่ะเขาเรียกว่าเผือกไม่มีมารยาท
แกว่าใครให้ถิง
ก็ว่าแกนั่นแหละอีพลอย ฉันละเบื่อแกเต็มทีเลยเหมือนกันแกเป็นอะไรนักหนามีปมเหรอพ่อแม่ไม่รักหรือไงฮะถึงได้ตามแซะถึงเขาตลอดเลยเนี่ยฮะ
ก็มันหน้าหมันไส้ไง ใครๆก็เรียกหาแต่มัน ถิงดีอย่างนู้น ถิงเก่งอย่างนี้ ฟังแล้วจะอ้วก
อ๋อที่แท้เนี่ยแกก็อิจฉาถิงมันใช่ไหมล่ะ
ตลกแล้ว ฉันเนี่ยนะ อิจฉามัน ฉันดีกว่ามันทุกอย่าง แค่เรื่องผู้ชาย ฉันก็กินขาดแล้ว แฟนฉันทั้งหล่อ ทั้งรวย คนอย่างพี่ฝ่า เขาดูแพงกว่าพนักงานส่งอาหารกระจอกกระจอกตั้งเยอะ
อะไรที่เรียกว่าแพงเหรอพลอย การที่ผู้ชายเปย์ของหนักๆให้นั่นเรียกว่าแพงเหรอ คุณค่าของคนเรา มันอยู่ที่จิตใจ ไม่ใช่ฐานะหรือหน้าตาทางสังคม
แค่ปั้นคำพูดให้ดูสวยหรู ที่แท้ก็พนักงานส่งอาหาร จะเอาอะไรมาสู้กับแฟนฉัน
ถึงแฟนฉันจะไม่รวย แต่เขาก็ขยันทำมาหากิน แล้วอย่างน้อยๆ เขาก็รักและซื่อสัตย์กับฉัน ไม่เหมือนพวกผู้ชายรวยๆหน้าหม้อพวกนั้นหรอก
แกพูดบ้าของแกเนี่ย
โอ้ยอีโง่เอ้ยนู่นค่ะดูซะให้เต็มตาค่ะดูค่ะอีพี่ไฝแสนแพงของแกมากับใคร
เฮ้ย อีไฝ มึงกล้านอกใจกูเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รีบไปตามพี่ไฝแสนแพงของแกนะคะ ถ้าขืนยังชักช้าเนี่ยเดี๋ยวโดนหมาฆ่าไปแดกไม่รู้ด้วยนะคะ
เฮ้ย พี่ไฝ
คุณอย่าไปเก็บคำพูดของเพื่อนฉันมาใส่ใจเลยนะ รู้ไหม
ขอบคุณนะถิงที่อยู่ข้างผมมาเสมอ ผมขอตัวไปส่งอาหารก่อนนะ เดี๋ยวกันนะครับ
แฟนแกน่ารักเนาะฉันว่านะ แฟนแกเนี่ยดูแพงกว่าอีพวกเศรษฐีชีกอพวกนั้นอีก
ขอบใจนะแก ว่าแต่ เราจะไม่ไปช่วยพลอยเหรอ
โอ๊ย ถ้ามันยังคิดไม่ได้นะก็ปล่อยให้มันแห้งตายไปเลยค่ะฉันละเหนื่อยกับมันเกินพอละไปกินข้าวกันต่อดีกว่าฉันหิวแล้ว เออสงสัยจะใช้พลังงานกับอิชนีสมองทึบมากไปหน่อย ถ้าจะไปก็ไปตั้งแต่วันนี้เลย
แต่บอสคะ
รีบไสหัวกลับบ้านไปช่วยที่บ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเถอะจ้ะ หลงเสีย
อะไรกันเดือนนี้ยังขายไม่ได้สักหลังเลยเหรอ
คือ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีอะค่ะบอส คนก็เลยไม่ค่อยออกมาใช้เงินกัน
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ย ผมว่าไม่เกินอีกครึ่งปีบริษัทเราไม่รอดแน่ๆ
บอสคะ นี่ใบลาออกค่ะ
นิดเธอจะลาออกจริงๆเหรอ
คือฉันมีความจำเป็นจริงๆที่จะต้องไปดูแลพี่สาว แล้วก็ธุรกิจของครอบครัวค่ะ
เธอคงคิดว่าบริษัทจะไปไม่รอด ก็เลยอยากเอาตัวรอดคนเดียวสินะ ตอนที่บริษัทได้กำไร เธอก็ได้ค่าคอมมิชชั่น กับโบนัสไปไม่น้อยไม่ใช่หรอ ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณซะเลย
ที่เธอจะลาออกเนี่ย เพราะว่ากลัวว่าผมจะไม่มีเงินเดือนจ่ายเธอสินะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะบอส ที่จริงแล้วฉันมีความจำเป็นที่จะต้องกลับไปช่วยพี่สาวดูแลธุรกิจที่บ้าน ที่จริงแล้ว ไม่ได้อยากจะลาออกเลยนะคะ
อย่ามาทำเป็นพูดหน่อยเลย ยังไงเธอก็จะลาออกอยู่ดี อย่ามาหาข้ออ้างหน่อยเลยเอาใบลาออกมา ออกไปแล้ว
เฮ้ย นี่เธอลาออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วมันนั่งทำซากอะไรตรงนี้ ทำไมไม่ไปที่ชอบที่ชอบสักที
ถึงฉันจะลาออกแล้ว แต่ฉันก็ต้องทำงานตามกฎ ทำงานให้ครบถึงสิ้นเดือน แล้วนี่เธอเป็นไรมากไหมเนี่ย ต้องมาคอยไล่ฉันอยู่ได้
โอเค ถ้าจะไปเมื่อไหร่อ่ะ ก็บอกฉันด้วยนะ เผื่อฉันจะใจดีเลี้ยงส่ง
ไม่เป็นไร ไม่ต้องหรอก เธอคงจะดีใจมากเลยสินะ ที่หมดคู่แข่งไปได้แล้วอะ
พูดไม่อายปาก อย่างแกเนี่ย ไม่เคยอยู่ในสายตาฉันเลยด้วยซ้ำ รีบไสหัวกลับบ้านไปช่วยที่บ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเถอะจ้ะ หลงเสีย
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ย ผมว่าไม่เกินอีกครึ่งปีบริษัทเราไม่รอดแน่ๆ
ดูท่าทางแล้วบริษัทคงไปไม่รอดแน่ ชิงมันก็ชิงลาออกไปแล้ว แล้วเราจะอยู่ต่อทำไมให้โง่อะ
เชิญ
ขออนุญาตค่ะ บอสคะ คือฉันมีเรื่องอยากจะแจ้งค่ะ
มีเรื่องอะไรว่ามา
คือฉันอยากจะขอ
เออแป๊บนึง ขอรับโทรศัพท์แป๊บนึง สวัสดีครับโครงการบ้านแฮปปี้โฮมครับ
ดิฉันชื่อพลอยนะคะ พอดีว่าฉันสนใจอยากซื้อบ้านสักสิบหลัง มีคนรู้จักเขาแนะนำให้โทรมาเบอร์นี้ค่ะ
ฮะ ซื้อบ้านสิบหลังเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
เออไม่ไม่มีครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมเตรียมทำใบจองไว้ให้เลยนะครับแล้วถ้าผมจะนัดหมายคุณพลอยเข้ามาทำสัญญาเนี่ยโทรกลับเบอร์นี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณคุณพลอยมากเลยนะครับถ้าเกิดทางเราจัดเตรียมเอกสารเสร็จแล้วเนี่ยจะรีบติดต่อกลับไปครับ
ยินดีค่ะ
โอ้ย รอดแล้วเรา อ้าว เมื่อกี้เธอว่าอะไรนะ
อ๋อ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย รีบไปทำใบเสนอราคามาด่วนเลยนะลูกค้าจะซื้อบ้านสิบหลังแน่
ได้ค่ะ ว่าแต่เราจะขายให้ลูกค้าหลังละเท่าไหร่ดีคะ
ลงไว้หลังละสิบล้านก่อนเผื่อลูกค้าต่อราคา
ได้ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
โอ้ย โชคดีไว้เดือนแรกได้สิบหลัง
ไม่ทราบว่าราคานี้คุณธันวาลดได้อีกไหมคะ
ราคานี้ผมลดไม่ได้แล้วจริงๆครับแต่ถ้าคุณพลอยจ่ายค่ามัดจำบ้านมาทั้งหมดวันนี้เนี่ยทางเราฟรีค่าส่วนกลางให้คุณพลอยเป็นเวลาสามปีเลยนะครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอดูข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะคะ
ได้ครับ
อุ๊ย ขอโทษนะ ไม่ทันมองอ่ะ
ข้างนอกมีอะไรกันหรือเปล่าคะ
เอ่อ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปดูก่อนนะครับเชิญคุณพลอยตามสบายเลยครับ
ทางเดินก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ มองไม่เห็นหรือไง
ฉันจะบอกให้ก็ได้ ก็เพราะว่าฉันเหม็นขี้หน้าแกไง จะออกก็ไม่ออกสักที เห็นหน้าทีไรก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาทันทีเลย
ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันต้องทำงานถึงสิ้นเดือนก่อน
คงไม่ต้องรอถึงสิ้นเดือนหรอก ถ้าจะไปก็ไปตั้งแต่วันนี้เลย
แต่บอสคะ ชิงยังอยากช่วยงานที่บริษัทอยู่นะคะ
ไม่ต้องหรอก เพราะว่าตอนนี้มีลูกค้าจะมาซื้อบ้านทั้งสิบหลัง หรือว่าเธอรู้ว่าบริษัทจะขายบ้านได้ เธอก็จะเปลี่ยนใจไม่ลาออกแล้วก็จะมาเอาค่าคอมอย่าหวังไปหน่อยเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะบอส จริงๆ ชิงยังอยากช่วยงานบริษัทอยู่นะคะ
ถ้าเธออยากช่วยเนี่ยก็ช่วยเก็บข้าวของแล้วออกไปจากบริษัทผมได้แล้ว อยู่ไปก็เปลืองน้ำเปลืองไฟ พวกไม่รู้จักสำนึกบุญคุณ
ทีเนี้ย แกก็ได้กลับบ้านนอกไปช่วยพี่สาวเลี้ยงวัวเลี้ยงควายสมใจสักทีนะ
อ๋อ ที่บอกว่าจะไปช่วยธุรกิจที่บ้านเนี่ยหมายถึงเลี้ยงควายงั้นเหรอ
คือฉันรู้มาว่าพี่สาวของซิงอยู่บ้านนอก ถ้าไม่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเราจะทำอะไรได้อีกล่ะคะจริงไหม
เธอไม่มีสิทธิ์มาว่าพี่สาวฉันอย่างนี้นะ
ฉันจะว่าแล้วจะทำไมเหรอ
หยุดเลยนะ เธอไม่มีสิทธิ์มาทำกิริยาแบบนี้ในบริษัทของผม ถ้าลูกค้ามาเห็นเข้า เขาจะคิดยังไง
แต่ถิงมาว่าพี่สาวชิงก่อนนะคะ
แล้วพี่สาวเธอเป็นใครใหญ่มาจากไหนทำไมถึงว่าไม่ได้
ดิฉันเองแหละค่ะที่เป็นพี่สาวของซิง
คุณลูกค้าครับ
ดิฉันเป็นคนขอให้ซิงกลับไปช่วยงานที่บ้านเองล่ะค่ะ แต่พอเธอเห็นว่าบริษัทกำลังย่ำแย่ขายบ้านไม่ได้ ก็เลยขอให้ฉันมาช่วยซื้อก่อน แต่ดิฉันคิดไม่ถึงเลยจริงๆนะคะ ว่าพวกคุณจะทำกับน้องสาวฉันแบบนี้
เออคือ ผมว่า มันน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันมากกว่านะครับคุณลูกค้า
ไม่มีอะไรเข้าใจผิดหรอกค่ะคุณธันวา เมื่อกี้ฉันเห็นเหตุการณ์หมดแล้ว คุณบอกว่าดิฉันเป็นคนเลี้ยงควายใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นดิฉันคงไม่มีปัญญาซื้อบ้านสิบหลังของคุณหรอกค่ะ สัญญายังไม่ได้เซ็นอะไร ข้อเสนอก่อนหน้านี้ ฉันขอไม่รับไว้แล้วกันนะคะ
เออคุณคุณลูกค้าครับ อย่ายกเลิกเลยนะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยทางเราไม่รอดแน่เดี๋ยวผมจะขอโทษซิงอยู่นี่แหละครับแต่ผมขอร้องนะครับอย่ายกเลิกสัญญาของเราเลยนะครับ
ถึงแม้ว่าฉันจะซื้อบ้านของคุณสักสิบหลัง มันก็ทำให้บริษัทของคุณไปไม่รอดอยู่ดีล่ะค่ะ เพราะว่าบริษัทที่มีเจ้านายและลูกน้องที่มีทัศนคติแย่ๆแบบนี้ ดูยังไงก็ไปไม่รอดค่ะ ไปซิง เรากลับกันเถอะ
เออคุณลูกค้าครับ เออ คุณลูกค้าครับคุณลูกค้า เพราะเธอนั่นแหละเธอไปเดินชนมันทำไม
เอาโทรศัพท์ฉันขึ้นมา
ไม่ให้ แกจะทำบ้าอะไรเนี่ยฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปกดลิงก์อะไรพวกนั้นน่ะเดี๋ยวแกก็ซวยหรอก แล้วนี่แกจะเอาไงต่อเนี่ยได้ไปสมัครงานที่ไหนมาหรือยัง
ยังเลยอ่ะ โอ้ย ฉันไม่เข้าใจอ่ะ พนักงานเป็นพันคน ทำไมฉันต้องโดนไล่ออกก็ไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้จะทำไงแล้วเหมือนกันอ่ะ
ไม่เป็นไรนะแก ชีวิตคนขายแรงงานอย่างเราเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวแกก็หางานใหม่ได้เชื่อฉันสิแต่ว่าช่วงเนี้ยแกมีอะไรให้ฉันช่วยเนี่ยก็บอกได้นะ
ขอบใจนะแก
เออ แกได้ไปลงทะเบียนคนว่างงานที่สำนักงานเขตประกันสังคมไว้หรือยัง อย่างน้อยๆเนี่ยช่วงที่รองานใหม่อ่ะจะได้มีเงินชดเชยไว้ใช้ไง
ยังเลยอ่ะว่าจะไปพรุ่งนี้แหละ
โอเคนี่มากินส้มตำก่อนจะได้ไม่เครียดฉันป้อน อ๋อ ร้อนมากแม่แก ฉันขอนั่งพักตรงนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยกลับ อ๋อ อยากกินน้ำจัง เออแก ว่าแต่แกไปลงทะเบียนคนว่างงานไว้หรือยังอ่ะ เดี๋ยวเสียสิทธิ์เอานะ
ฉันไปลงมาเมื่อวันก่อนนี่เอง เมื่อเช้าอ่ะ มีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาแล้วด้วยนะ
ฮะ ติดต่อกลับมาอะไรก่อนแก วันนี้วันเสาร์นะ ประกันสังคมเขาทำงานวันหยุดด้วยเหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ แต่เขาก็โทรมาบอกเรื่องรับเงินชดเชยนั่นแหละ เออ แล้วเขาก็ยังส่งลิงก์มาให้ฉันลงทะเบียนรับสิทธิ์ด้วยนะ
ฮะ เดี๋ยวนี้เขามีบริการแบบนี้ด้วยเหรอ แล้วแล้วยังไงต่อแกไหนลองเล่าให้ฉันฟังสิ
นี่ เขาบอกว่า ให้เงิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันโทรจากสำนักงานประกันสังคมนะคะ ไม่ทราบว่าดิฉันเรียนสายอยู่คุณสมหญิงหรือเปล่าคะ
ค่ะ พูดอยู่ค่ะ
คุณสมหญิงได้ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนในกรณีว่างงานไว้กับสำนักงานประกันสังคมหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เอ่อ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือตอนนี้ทางสำนักงานของเราอะค่ะ ได้มีมาตรการช่วยเหลือผู้ว่างงานเพิ่มเติม ซึ่งตรงนี้คุณสมหญิงจะได้รับเงินชดเชยทันที ห้าพัน บาท ไม่ทราบว่าคุณสมหญิงสนใจหรือเปล่าคะ
สนใจค่ะ แล้วฉันต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ
เดี๋ยวทางเราอะค่ะ จะส่งลิงก์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันให้ทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ คุณสมหญิงก็เข้าไปดาวน์โหลดลิงก์แล้วก็ทำตามคำแนะนำที่เราบอกได้เลยค่ะ พอลงทะเบียนเสร็จแล้วก็รอรับเงิน ห้าพัน บาท ภายในหนึ่งวันทำการได้เลยค่ะ
โห ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าสิทธิ์นี้มีจำนวนจำกัดนะคะ ดิฉันแนะนำว่าให้คุณสมหญิงรีบดำเนินการดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ฉันจะรีบจัดการเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปบอกไอ้ธันวาดีกว่า
ลิงก์เนี่ยแก
ฉันว่ามันแปลกๆนะถิง แกไปลงทะเบียนที่สำนักงานมาแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมมันยังต้องโทรมาแจ้งสิทธิ์แล้วก็ให้ไปกดลิงก์อะไรอีกอะ แล้วอีกอย่างนะแก เบอร์ที่ส่งมาเนี่ยก็เหมือนเบอร์บุคคลทั่วไปอะไม่เหมือนเบอร์พวกสำนักงานเลย แกนี่ฉันว่าแกรอวันจันทร์แล้วแกค่อยโทรไปถามเขาอีกทีจะดีกว่า
แต่เงินตั้งห้าพันเลยนะแก ไม่ต้องรอเป็นเดือนเดือนเหมือนปกติด้วย
นี่ฟังฉันนะทรงแบบเนี้ยมิจฉาชีพชัวร์ ถิงฉันขอไปซื้อน้ำก่อนนะแกเอาอะไรไหม นี่นี่แล้วอีกอย่างอย่าไปกดลิงก์นั่นเด็ดขาดเข้าใจ
เออรู้แล้วนะ
เอาไงดีวะเนี่ยเรา สิทธิ์มีจำกัดด้วย ขืนชักช้ามีหวังอดแน่ๆแต่จะว่าไปที่ธันวาพูดมันก็น่าคิดนะ โอ๊ย ทำไงดีเงินก็ไม่ใช่น้อยๆ
ฉันบอกแกแล้วว่าอย่าไงทำไมแกไม่ฟังฉันบ้างฮะ
แกก็พูดได้สิแกไม่ได้ตกงานเหมือนฉันนี่เงินตั้งห้าพันอ่ะฉันอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะ
ฉันละเหนื่อยกับแกจริงๆนี่ ดูซะ แล้วแกก็ดูนี่ ดูสัญญาณนะคะ ดูค่ะอยากดูค่ะ เป็นไงบ้างคะทั้งเบอร์โทรทั้งลิงก์ที่มันส่งมาให้แกเนี่ยเหมือนพวกมิจฉาชีพที่สำนักงานประกันสังคมเนี่ยเขาลงเตือนไว้เลยถ้าแกไม่เชื่อเนี่ย ดูค่ะฉันเปิดข่าวให้ดู อืมดูข่าวนี่อีกค่ะถ้ายังไม่ชัดเนี่ย
มิจฉาชีพปลอมตัวเป็นประกันสังคม หลอกให้เราโหลดแอปดูดเงินหมดเกลี้ยงบัญชี พูดสิบแปดมงกุฎจริงด้วยอะแก ดีนะที่ฉันยังไม่โดนมันหลอก
ฉันถามแกหน่อย ทำไมฉันจะไม่เข้าใจความรู้สึกของแก ฉันเองก็เคยตกงานมาตั้งหลายครั้ง
เออ ฉันขอโทษนะแก
เอาแกคืนไป ที่ฉันเตือนเธอเนี่ยเพราะว่าฉันไม่อยากให้เธอโดนหลอก พวกมิจฉาชีพเนี่ยมันแอบอ้างทุกวงการนั่นแหละ แล้วถ้าเกิดเราทำอะไรด้วยความโลภและไม่ระวังให้ดี ก็อาจจะถูกหลอกไงคะ
ฉันคงจะเครียดมากไปหน่อยอ่ะ อยู่ๆก็ตกงานไหนจะแม่ไหนจะน้องอีก
ไม่เป็นไรนะถิง ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนก็แล้วกัน ต่อไปเนี้ยแกจะทำอะไรก็ตั้งสติให้มันดีก่อนนะคะ แต่ถ้ามีคนมาแอบอ้างแบบนี้อีก ให้แกโทรไปที่ สำนักงานประกันสังคมโดยตรงเลยนะ หรือถ้าเกิดแกมีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมเนี่ย ให้โทรไปที่ หนึ่ง ห้าศูนย์หกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เข้าใจ
ฉันขอบใจนะแก ฉันหิวแล้วอะไปกลับห้องฉันไปทำอะไรอร่อยอร่อยกินกันดีกว่า
ดีมากค่ะ อิ่มท้องไว้ก่อนแล้วฉันคิดออกเอง นี่ที ปัญหามันต้องผ่านไปได้ เชื่อฉันนะ อ่ะอย่าลืมผักนะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ